เกิบวิ่งครับเกิบแลนครับเกิบผ้าใบพี่น้อง ซึ่งคู่นี้อยู่กับพี่พุจีบมากกว่า สี่ปีแล้วนะครับผมเริ่มจะขาดแล้วครับนี่เพราะท่านได้มีเงินซื้อใหม่อยู่กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับวิดีโอนะครับผมให้พี่พุจีบในเด้อเป็นกำลังใจนะครับผมหรือว่าจะกดหัวใจปุ่มขอบคุณสนับสนุนพี่พุจีบโดยตรงก็ได้ครับผมเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมหรือว่าผู้ใดอยากจะสนับสนุนหลายกว่านี้ก็ยินดีครับผม รักนะจุ๊บจุ๊บ
แบบพุดจีบ
สวัสดีครับ YouTube แล้วก็ขอต้อนรับพี่น้องนะครับผมทุกๆท่านเข้าสู่ช่องแบบพุดจีบ ช่องแบบบ้านๆของผู้ชายไทยบ้านที่จะมาพบปะพูดคุยกับคุณแบบบ้านๆครับสำหรับมื้อนี้นะฮะพี่พุดจีบบ่ได้พาพี่น้องไปท่องเที่ยวไกลๆทางใดนะครับผมก็มื้อนี้จะพาเพื่อนๆนะครับผมชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับผมมาเที่ยวใกล้ๆบ้านนะครับแบบพุดจีบนะพี่พุดจีบก็จะพามาออกกำลังกายนั่นเองครับผมปกติแล้วเนี่ยนะฮะพี่พุดจีบก็จะไปออกกำลังกายตอนเช้านะครับผมแต่ว่ามื้อนี้เนี่ยคิดได้ว่าเอ๊ะอยู่บ่ไกลจากที่พักนะครับผมแถวแถวอำเภอหัวไส้นะฮะหรือว่าเป็นตรงนี้น่าจะเป็นอำเภอเชียรใหญ่นะครับผมเป็น อ่าช่วงใกล้ๆกับตำบลการะเกดนะฮะพี่น้อง พี่พุดจีบคิดได้ว่าที่นี่เนี่ยมีสวนสาธารณะอยู่แล้วก็จะมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญนะครับผมแบบนี้นะฮะการนั่นก็คือศาลหลวงต้นไทรนะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวเชียรใหญ่นะครับผมเพราะว่าที่นี่เนี่ยจะมีโครงการคลองพระราชดำรินะฮะที่ในหลวง เพิ่นได้ ให้มีการขุดคลองนะครับผมเพื่อเป็นทางน้ำยาวๆแบบนี้นะพี่น้องแต่ว่าก็ได้เกิดเหตุสำคัญขึ้นนะครับผมเป็นเหตุของความศักดิ์สิทธิ์เป็นความเชื่อนะครับผมของชาวบ้านที่นี่นะฮะเพราะว่าการขุดคลองเนี่ยจริงๆแล้วมันจะต้องเป็นเส้นตรงมาแบบนี้พี่น้องแต่ว่าพอมาถึงตรงนี้เนี่ยมาถึง ต้นไทรใหญ่ตรงนี้นะฮะ ก็จะบ่สามารถที่จะขุดคลองให้ตรงได้นะครับผม เฮ็ดให้มีการสูญเสียนะครับผมทั้งชีวิตทั้งอุปกรณ์ทั้งหลายที่นำมาใส่ในการขุดลอกคลองตรงนี้เพื่อให้เป็นคลองเส้นตรงนะฮะข่าวว่าบ่สามารถขุดต่อได้ในหลวงก็เลย อ่ามีคำสั่งนะฮะว่าให้ตั้งศาลตรงนี้ขึ้นนะครับผมเป็นศาลหลวงต้นไทรที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาจนถึงทุกมื้อนี้นั่นเองครับเพราะว่า เอ่อเพิ่นก็ให้ขุดคลองนะครับผมอ้อมไปด้านหลังนะครับผมแล้วก็ให้มีศาลตรงนี้ตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับผมและโดยที่บ่บ่ได้ขุดบ่ได้ทำลายต้นไทรต้นใหญ่ต้นนี้ออกนะครับผมก็ยังอยู่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้นะที่พุทธจีพามามื้อนี้นะฮะบ่ได้พามาไหว้อ่าหลวงต้นไทรอย่างเดียวเนาะที่พุทธจีบคิดว่าที่นี่เนี่ยน่าจะเป็นสถานที่ที่จะ ออกกำลังกายได้ค่อนข้างดีพอสมควรเนาะแต่ว่า มาช่วงให้มาช่วงกลางวันนะครับผมมาช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นถ้าเกิดมาตอนมืดเกินไปมันก็จะเป็นอันตรายจักหน่อยนึงครับเพราะว่าสถานที่นี้นะฮะมันก็จะมีความเปลี่ยวเนาะเพราะว่าตอนนี้ไฟมันก็เสียเบิดแล้วพี่น้องเนี่ยครับ มีแต่ว่ามีจุดนี้นะที่เพิ่นมาติดไอ้ที่เพิ่นมาติดไฟแสงอาทิตย์เอาไว้ใหม่นะครับผมแต่ว่ารอบๆไฟมันก็เสียหมดแล้วแหละ ความที่มันบ่ได้มีคนเข้ามา ท่องเที่ยวนะฮะเพราะว่าถนนด้านหน้ามันบ่แม่นถนนที่เป็นทางหลักนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้คนเข้ามาถึงยาก นะที่พุทธจีว่าก็เลยเฮ็ดให้ตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้าง เสื่อมโทรมครับไปตามสถานภาพสถานะของเวลานะครับผมเฮ็ดให้ เอ่อมันดูแบบว่า ค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะนี่ขนาดมาตอนกลางวันนะฮะด้านหลังนี่ยังเป็นตาย้านเลยพี่น้อง เป็นแบบ เอ่อมันมีความมีความหลอนอยู่นะขนาดมาตอนกลางวันยังเป็นตาย้าน นะครับผมแต่ว่าถ้าเข้ามาหลายๆคนกะ บรรยากาศถือว่าดีครับเอาละฮะที่นี่เดี๋ยวพี่พุจีบจะพาเพื่อนๆนะครับผมเดินชมบรรยากาศรอบๆศาลหลวงต้นไทรนี่ก่อนนะครับผมจากทางที่เฮาเดินลงมาจากถนนด้านหน้านะฮะก็จะเป็นถนน ทางลาดยางนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้มันจะมีอยู่บางบางช่วงนะฮะที่ฝั่งด้านนู้นเขากำลังกำลังมีการก่อสร้างเพิ่มเติมนะครับผมถนนก็อนาคตถนนอาจจะดีนะฮะแล้วก็ถนนเส้นนี้อาจจะใช้เป็นทางลัดไปสงขลาได้นะครับผมพอเฮาย่างตรงเข้ามานะฮะเฮาก็จะมาเจอจุดนี้นะครับผมที่เป็นศาลของหลวงนะครับผมหลวงต้นไทรนะครับผมที่ให้เพิ่น สถิตอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่ง ในหลวงเพิ่นกะได้โปรดเกล้าให้สร้างไว้นะครับผมเพื่อให้คนได้มาสักการะบูชานะครับผมขอพรนะครับผมและกา จะศักดิ์สิทธิ์ขนาดใดนะครับผมกะสังเกตได้นะฮะจากการที่มีการมาจุดประทัดนะฮะ แก้บนนะครับผมกันอยู่เรื่อยๆนะครับผมไม่ขาดสายเลยทีเดียวครับ มันมีพ่อยางมารอบๆครับทุกคน ก็จะเป็นทางเดินครับผมเป็นทางเป็นทาง เป็นทางปูนแบบนี้เลยนะฮะเป็นทางปูนรอบๆแบบนี้เลยนะฮะ ก็สามารถเดินได้รอบๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็มีการตัดหญ้าพี่น้อง เพิ่นก็ดูแลค่อนข้างดีอยู่นะครับผมก็ถือว่าบ่ได้ปล่อยให้รกร้างจนเกินไปนะครับผม ถ้าจะมา นั่งพักผ่อนมานั่งอ่านหนังสือหรือว่าจะมาออกกำลังกายตอนเย็นๆก็มาได้ครับพี่น้องนี่ฮะรอบๆ ตรงนี้จุดนี้นะฮะก็จะเป็น ต้นไทรใหญ่นะครับผม ที่ มีการล้อม ผ้านะครับผ้าเจ็ดสีนะครับผมผ้าไทยทั้งหลายพวงมาลัยไหว้ขอพรแล้วก็พวงมาลัยแก้บนทั้งหลายนะฮะก็จะอยู่ณจุดนี้เลยครับทุกคนนี่ฮะพอเขามาถึงจุดนี้นะครับผม ด้านในก็จะเป็นต้นไทรใหญ่เลยนะครับทุกคน มีความเข้มขลัง นะครับ ผู้ใดอยากได้พรอหยังก็มาขอเอาเด้อ <laughs> แต่ว่าได้แล้วก็อย่าลืมแก้บนกันนะครับพี่น้อง เอาละครับที่นี่ก็มาถึงเรื่องของการออกกำลังกายของพี่พุดจีบนะ นะครับผมหลายๆคนก็ถามเขามานะฮะว่าพี่พุดจีบเนี่ยอายุหลักสี่ อัพแล้วนะครับผม ดูแลตัวเองจังใดแน่นะครับผม พี่พุดจีบก็จะบอกว่าก็ดูแลตัวเองตามสภาพที่มันเป็นอยู่เนี่ยแหละครับ ซ้ำใดกับซ้ำนั่นได้ซ้ำใดกับซ้ำนั่นครับบ่ได้ไปแข่งกับผู้ใดหรอกแต่ว่าเฮาก็ดูแลเพื่อที่จะให้สุขภาพของเฮาเองนะครับผมมันมันดีนะครับผมบ่ให้เจ็บป่วยแค่นั้นล่ะครับที่พี่ผู้จีบต้องการก็คือบ่ให้ร่างกายมันเจ็บป่วยนะครับผมให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ตลอดนะครับจะได้บ่ต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆนะครับผมและก็วิธีการออกกำลังกายของพี่ผู้จีบก็ธรรมดาทั่วไปเลยครับก็จะมีการวิ่งออกกำลังกายตอนเช้านะครับผมอย่างหน่อยมื้อละสี่กิโลเมตรนะฮะ แล้วก็ในส่วนอย่างอื่นก็จะมีวิดพื้นแน่นะครับผม วันละอย่างน้อย หกสิบถึงหนึ่งร้อยครั้งต่อวันนะครับผมแล้วก็มีซิทอัพครับผมเพื่อที่ให้ กล้ามท้องมันบ่อ้วนนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าอุปกรณ์ที่พี่ผู้จีบใช้ในการออกกำลังกายมีหยังแน่ครับ ชึบ นะครับผม แล้วก็อุปกรณ์ทั้งหลายนะครับ ที่พี่พุจีบ ใส่ในการออกกำลังกายก็มีอุปกรณ์ทั่วๆไปที่ชาวบ้านชาวบ้านอย่างเฮาที่บ่ได้มีงบประมาณอิหยังหลายนะครับ พี่น้องก็จะมีอันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกก็คือขออนุญาตนะครับ ผมอันดับแรกก็คือเกิบครับ
รองเท้าจ้า
<laughs> เกิบวิ่งครับ เกิบแลนครับ เกิบผ้าใบพี่น้อง ซึ่งคู่นี้อยู่กับพี่พุจีบมากกว่า สี่ปีแล้วนะครับ ผมเริ่มจะขาดแล้วครับนี่บ่ทันได้มีเงินซื้อใหม่อยู่ นะครับ ผู้ใด ผู้ใดมีจิตเมตตาการส่งรองเท้าบริจาคมาให้เด้อผู้ใดอันบ่ได้ใส่รองเท้าเก่าๆที่สภาพยังดีก็ส่งมาให้พี่พุจีบใส่ออกกำลังกายได้เด้อครับ นะ อันดับที่สองก็จะมีกางเกงแบบนี้ครับ เสื้อ เสื้อก็ใส่ธรรมดาคือของชาวบ้านนี่แหละครับ อันนี้ก็มือสองซื้อมือสองมาตัวละตัวละจักบาท
ห้าสิบบาท
แม่นบ่สามห้าตัวละห้าสิบบาทซื้อตลาดนัดนี่พี่น้อง ตัวละห้าสิบบาทละการสามตัวร้อยครับ เสื้อกะเป็นเสื้อผู้ใดบุนี่เสื้อเธอ
เสื้อฉันค่ะเสื้อดอกทอง
<laughs> นะครับผมกะจะมีนี่ครับน้ำที่ห่อมาจากบ้านนะครับ น้ำเปล่าที่ห่อมาจากที่บ้านนะครับ ผมเฮาบ่ได้ซื้อหรอกเพราะว่าเฮาประหยัด นะครับ แล้วก็มีนี่สายแรงต้านครับ แบบนี้ สำหรับอ่า เล่นกล้ามแล้วก็ดึงนะครับ ดึงดึงส่วนต่างๆนี่แหละนะครับ ผมทั่วๆไปเลยที่เฮามีนะครับก็ตามสภาพ ที่จะพอ มีมีเบี้ยซื้อได้ <laughs> ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมื้อนี้นะฮะ พี่พุจีบก็ คิดว่าน่าจะแล่นรอบๆนี่แหละมื้อนี้เฮาเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ผม ก็น่าจะใช่เป็นสถานที่ออกกำลังกายได้ครับ เพราะว่ามันร่มรื่นพี่น้อง ร่มรื่นมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามาตอนเย็นๆก็อาจจะมีความน่ากลัวมีความหลอนๆอยู่พอสมควร คือบ่มีเคยสิมีบ่มีผู้ใดมาดอกพี่น้อง เพราะว่า เส้นทางมันเปลี่ยวนำเนาะ เส้นทางที่มาค่อนข้างเปลี่ยวนะครับ ผม แล้วก็ นั่นแหละตามที่พี่พุจีบอกนะครับ ผมเดี๋ยวเอาเป็นว่าเข้ามาเริ่มออกกำลังกายกันเลยกันแล้วกันครับ เดี๋ยวอันดับแรกเราก็จะเริ่ม warm up กันก่อนนะครับแล้วเราก็จะออกแลนพี่น้อง
ค่ะ Warm up ค่ะ
ไปพี่น้องตอนนี้เฮา warm up เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเฮาจะเริ่มแล่นจากตรงนี้นะครับผม ไปเป็นรอบๆเดี๋ยวเฮาจะเบิ่งกันว่ามื้อนี้เฮาจะแล่นได้สักประมาณกี่กิโลนะครับผมเอาเป็นว่าอย่างน้อยสักสองกิโลก็พอครับยามมื้อแลงเพราะว่ามื้อเช้านี้พี่ผู้จีบสองคนนี่ แล่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่ามื้อนี้ตั้งใจพาพี่น้องมาไหว้ศาล ตรงนี้นะครับผมเฮาก็เลยถือโอกาสมาออกกำลังกายกันเลยครับพร้อมแล้วไปกันครับ เห็นบอกพี่น้องจะมีคนมา แก้บนกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์อีหลีพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง วิ่งได้สองกิโลเมตรนะครับผมมื้อนี้รอบรอบนี้นะครับผมบ่ได้นับบ่ได้นับแต่ว่านับจำนวนก้าวเอา สองพัน กว่าก้าวแม่พี่น้องกับประมาณน่าจะอยู่ที่ประมาณสองกิโลเมตรแหละเพราะว่ายามมื้อเช้าเฮาวิ่งประมาณ สี่พันหกร้อย กิโลเมตรเอ้ยเพราะว่ายามมื้อเช้าเฮาวิ่งอยู่ที่ประมาณ หกพัน เอ้ยบ่แม่นสิ ยามมื้อเช้าเฮาแล่นกี่กิโลนะเพราะว่ายามมื้อเช้าเฮาแล่นเฮาแล่นประมาณสี่กิโลเมตรนะครับมันอยู่ที่ประมาณ
ฉันนั้นได้หก
หกพัน
ฉันนั้นได้
หกพันเก้า
หกกิโลกว่าเว้ย
แหมวิ่งได้หกกิโลวันเดียวนี่คุยเลยนะหญิง
เลิศมากเลยเกือบเจ็ดยังนิดเดียว
<laughs> คักคักพี่น้อง เขาขิงเฮาว่าเขาแล่นได้อัน หกกิโลมื้อเช้านี้ มาที่นี่เดี๋ยวจะออกกำลังกายนะครับผม ก็ บ่มีหยังพี่ผู้จีบปกติพี่ผู้จีบก็จะ วิดพื้นแล้วก็ซิทอัพนะครับก็เดี๋ยวมาเบิ่งกัน นะครับผม
เหนื่อยเนาะ
<laughs> ออกกำลังกายมันก็ต้องเมื่อยจั่งซี้ล่ะ
ร้อน
อันก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมพี่พุจีบก็ออกกำลังกายประมาณนี้ก็จะมีหนึ่งเลยก็คือวิ่งนะครับผมปกติวิ่งตอนเช้านะครับผมแล้วก็จะมีซิทอัพมีวิดพื้นนะฮะแล้วก็จะมีบางท่าแน่ที่อาจจะเล่นบ่ค่อยซ้ำนะครับผมแต่ว่าก็พยายามเล่นให้มันเป็นเป็นเป็นเรื่องเป็นราวนะครับผมเพราะว่าเอ่อเฮาบ่ได้ไปแข่งกับผู้ใดเฮาแข่งกับตัวเฮาเองนี่แหละ พยายามที่จะให้สุขภาพมันดีที่สุดสำหรับตัวเรานะครับผมจะได้บ่ต้องไปหาหมอบ่อยๆนะครับผมเวลาเฮาหยุดหาหมอเทื่อนึงเนี่ยมันก็ต้องหยุดหลายแล้วมันก็เฮ็ดงานบ่ได้แม่นบ่
อืม
ประมาณนั้นนะครับผมออกกำลังกายเพื่อให้ตัวเองสุขภาพดีนะครับผมเราไม่ต้องแข่งกับใครแต่ว่าก็ออกให้จุดหลักๆก็คืออยากให้ตัวเองดูดีนั่นแหละครับพี่น้องทำเท่าที่ทำได้ทำเท่าที่ทำไหวนะครับผมก็จะดีที่สุดสำหรับตัวเฮานั่นแหละพี่น้องอ่าถ้าเกิดผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วชอบนะครับผมก็ฝากช่องนำเด้อครับกดถูกใจกดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe หรือว่าถ้าเกิดอยากจะสนับสนุนค้ารองเท้าคู่ใหม่ให้พี่พุจีบ <laughs> อย่าลืมครับกดปุ่มขอบคุณหรือว่าปุ่มหัวใจเด้อพี่น้องกดแล้วก็คุณสามารถใส่จำนวนที่คุณอยากจะสนับสนุนได้เลยครับขั้นต่ำยี่สิบบาทคนละยี่สิบบาทก็ได้ครับบ่ต้องหลายนะครับสะสมไปสะสมไปเดี๋ยวกะมันจะต้องได้สักมื้อนึงนี่แหละนี่คู่นี้ใส่มาตั้งสี่ปีละพี่น้องถ้าพี่น้องซอยกันสนับสนุนกะจะได้เป็นถือว่าเป็นของขวัญที่พี่น้องให้พี่วุฒิจีบเนาะนะครับผมโอเคบ่มื้อนี้
อืม โอเค ไป
สำเร็จไหม
สำเร็จแล้ว
สำเร็จตามเป้าพี่น้อง
พรุ่งนี้ก็วิ่งต่ออีกตอนเช้า
แมนเพราะว่ายังมื้อเช้าเราก็ออกกำลังกายตามปกตินะครับคลิปหน้ายังไม่รู้ว่าจะพาทุกคนไปทิศทางไหนนะครับผมแต่ว่าถ้าจังใดแล้วหรือว่าอาจจะมีเรื่องเล่าใดๆมาคุยกันกะกะจะมีคอนเทนต์หลายๆแบบนั่นแหละครับพี่น้องฝากติดตามนำนะครับผมคลิปนี้พี่วุฒิจีบกะต้องเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับเย้